ชุดฮาโลวีนของพวกเธอเหลือเชื่อไปเลยนะเด็กๆ ฮ่าฮ่ามันเพียงพอแล้วล่ะสำหรับอเวนเจอร์ แครี่เอาลูกกวาดมาให้ โอ้ไม่ ลูกกวาดหายไป ไปกันเถอะ
Oh. Hmm. Hmm. Hmm.
ใครก็ตามที่เอาลูกกวาดของเราไปต้องเข้าไปแอบในอุโมงค์นี้แน่ๆโอ้ไม่นั่นมันอะไรกัน เฮ้ย
Oh.
ซุปเปอร์ทรัคเราจะทำไงกันดี
Hmm.
เฮ้อ
Ah. Oh.
ได้เวลาแปลงร่างแล้ว
Uh-huh.
Super Police Truck ใช่เลย
Ah.
ในนี้น่ากลัวมากเลย
Huh. Huh?
เขาคือผี
Mm. Oh. Oh.
ผีกำลังวิ่งไปที่สวนสาธารณะ
Mm-hmm.
ไปเลยสไปเดอร์ทรัค ตกแต่งได้ดีมากเลยมาซิโม ซุปเปอร์ทรัคเจ้าล้อรถ เขาคือเบบี้สไปเดอร์แมนและเขาจนมุมแล้ว ซุปเปอร์ทรัคช่วยเขาเร็ว
Mm-hmm.
ซุปเปอร์นินจาทรัคใช่เลย
Uh-huh. Uh-huh.
นินจา ฮ่าฮ่านายช่วยผีน้อยเอาไว้ได้ซุปเปอร์ทรัค เสียใจด้วยนะมาซิโม สุขสันต์ฮาโลวีนนะเด็กๆ
Oh.
นายทำมันได้อีกแล้วทำได้ดีมากเลย